สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆ ท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ นอนแก็บๆ ไปหยัง เป็นหนุ่มไปสิสนานอนทาย แพ้ก็สิไปล้างหล่อน นอนแก็บๆ คงจะนอนแก็บๆ บ่ นอนบ่ได้นอนแก็บๆ เอา เออ เดี๋ยวว่า เออ เดี๋ยวว่า ชอบแกล้งนี่นัก เด้ ถือเขาแกล้งขึ้น เอ๊ะ
เฮ้ย แน่แน่แน่ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เสียวพอตกให้ได้แล้ว รอมึงแม่ เบิ่งหลังกะปัดบ่หล่อน โอ้ เนาะ สิพอลงน้ำตินี่
ของจับขี้ตมอยู่อันนี้ ตัวนี้ไปปัดหล่อน
ผู้ใดอะไรไปติดขี้ตมพี่อ้นเด้นี่ พี่อ้นแท้ ไปเดินเที่ยว ไปเที่ยวกันไหน ไปเที่ยวอยู่บ้านทลาด ไปเล่นน้ำมูล ไปทางใดลูกน้องขึ้นแล้วน้ำก้นบ่ทันเฮ็ดจะได้เฮา บ่ต้องไป เฮียนอุ้มบุญ หมาเขาหลาย สิไปทางใด สิไปซ้ายไปขวา ไปลัดไปก่อนละพุ่น ไปซ้าย ไปซ้าย ไปบ่ได้ทางนั้น อาลาไปซ้าย อาลาไปซ้าย ไปขวาบ่ได้ กี่พาน้องกลับบ้านเลย
เดี๋ยวสง่าบ่ ฮะ เดี๋ยวสง่าบ่ บ่ ไปหยัง อันนี้สองตัวอยู่ข้างหลังมึงอะดิ สองตัวอยู่ข้างหลังมึงอะดิ
คืออยู่ เหยียบเสียขาย แผนกเหยียบเสียขายตัวนี้ ไปเรา ถ้ามาซ้ายบ่แล่นนำก้น ถ้ามาขวาแล่นนำก้น วาดดูดี อย่ามา ห้ามมานะ บอกพี่อ้นจัดการได้
นี่ยังยังก่อน
ออกกำลังกายนะคะแม่แม่ ลักกี้ สามตัวร้อยวิ่งตามตูดไม่ให้มา สุดหล่อ สุดหล่อแห่งบ้านตะกลาง หึ โอ้ ทรงเดียวกันไหมพ่อเขากับลูกเขา ดูงานะคะ งา งาเฮาคือบ่จางคือพ่อ เบิ่งงาพ่อเขาว่าพุ่น งาใหญ่นะคะ งาใหญ่เหมือนกัน มีแต่งาทั้งนั้นเลย นี่ก็งาน้อย น้ำบ่อาบค่ะ พ่อใหญ่เตยสิพาลูกไปอาบน้ำติ อุ๊ย จะมาบลูกข่อยเนาะ ไปหาผู้สาวน้ำบ่อาบวันนี้แม่ สาวร้านค้า มีเงินบ่ล่ะ
บ่มีเงินพอบาท
เออ หล่าจะได้กินขนม
เอฟซีซอยเนี่ยบ่
หล่ามีเงินซื้อขนม ไปแล้วนะคะ โอ้ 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 รถคุณหมอมา คุณหมอเข้ามาดูลูกชายเขา ลูกชายเขาขาดีหรือยัง <laughs> เราจะพาพี่เลิศไปซื้อขนม รู้จักร้านค้าหรือเปล่า หายแล้ววันนี้เดินออกกำลังกายน้ำไม่อาบมาพบสาวน้อย มาพบสาวน้อยใบข้าวอีกแล้ว
ไม่ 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 ไม่
นี่หยัง
ไม่
คุ้ยบ่
บ่แข้ง ดีเด้ บ่มีเด้
เราจะพาเก็บขี้พ่อมึง เก็บขี้ให้ขี้ก่อน แต่พ่อแต่เอาแข้งดากดอก จะโอ้ โอ้ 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 ตกตะลุก โอ้ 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 โอ้
เวทางทาง เวทางทาง
ขาที่ห้าออกแล้ว
โอ้ ไปเด้อ ไปโอ้ยเด้อ ไป
<laughs> ภาษีเว้าถืออ้อยได้ว่าซั่น เป็นนำพ่อเด้ง บ่แม่นหยังเด้ค่ะ แม่ๆ สิ เป็นนำพ่อนี่เด้ บ่ได้เป็นนำลูกเด้
เอาหักคอแล้ว
งาเริ่มงอนแล้วนะคะ แม่ๆ งาเริ่มงอนแล้ว เขาจะเป็นหนุ่มแล้วนะคะ งาเริ่มงอน พี่นะ พี่หนุ่มสุรินทร์อยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ พาเดินชม นี่ เฮ้ย สุดแล้ว พุ่น มีการสลัดอีก ปันคนเอาโลด
จับน้องมึงกะจับบ่
บ่ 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 ตลอดท้องกันยังรอดบ่ได้ รอดได้แต่พ่อกับลูก
บ่ ยังจับน้อง ยังจับบ่
ฮะ
จับตัวน้อง
จับตัวน้อยแม่เขาสิฮักกะเลิศบ่ ย่านแม่เขาซังลูกตัวใหญ่ พูดแล้วว่าสิเซาคอคนทางเทิงพุ้นล่ะ โอ้ เห็นผู้สาวจะได้จะบ่เข้าคืนจักเทื่อ หึ เห็นผู้สาวใส่กระโปรงงาม บ่เอาเข้าคืนแล้วล่ะพุ้น ตีท้องนึบๆ อยู่พุ้น
เมียเด็กต้องหมั่นเช็คร่างกาย
โอ้ ร้องเพลงก็เป็นเด้อค่ะ แม่ๆ เอฟซี มื้อแลงหนูสิร้องให้ฟัง
โอ้โห เวียงจันทน์บ่ ไอ้ลำวงเขาก็ถามหามึงคือบ่ไป ฮะ ตามไอ้สาวลำวงเขาตามหามึงคือบ่ไป
โอ้ มันนั่นนะ
เออ
ว่าได้ไปยังว่านอนหลง
มันบ่แม่น เขาอยากนอนหลับไปกินแล้ววะกูว่า
ของแม่ตายบ่มีแม่
เฮ้ย เฮ้ย อิหยังล่ะ คือตัวน้อยคือกันแท้พุ้น เอาใบข้าวสำรวจ ใบข้าวสำรวจ
ทางนี้มันออกเงากว่ากันไว้
มาจับเบิ่ง จับเบิ่ง เออ
อะล่ะ หัดเอาน้องลูก หัดเอาน้อง หัดเอาน้องลูก หัดเอาน้อง โอ้ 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 โอ้
แต่อยู่ติดกันกับไอ้น้ำมนต์เลย
<laughs> ยันพี่ยันง่าเขา
โอ้ย ไปหาทางกัน
<laughs> บ่กล้าสู้ บ่กล้าสู้ ใบข้าว โอ้โห กินใบไผ่อีก สิไปไส หญิงสิไปไส เธอสิไปไส ไปละพุ้น สายตรง มาเจอสาวใบข้าว สาวใบข้าวกลัวพี่เลิศ กลัวงา ไม่เหมือนจันเจ้านะ จันเจ้าวิ่งตำเลย <laughs> ได้ยินเสียงพี่เลิศกับแม่อั้นไม่ได้ เห็นเขาเดินมาวิ่งตำเลยจันเจ้า ไม่กลัวช้างตัวใหญ่ จันเจ้าเป็นช้างเด็กที่ไม่กลัวช้างใหญ่เหมือนพี่เลิศตอนเล็กเลย ตอนเล็กพี่เลิศก็ไม่กลัวช้างใหญ่ อยากจับเขาอย่างเดียว อีกนิดเดียวก็งอไม่ได้ เราก็ลุ้นเนาะ อีกจักปีสิได้เพิ่น
แล้วงานนะ
แล้วงานใด
แล้วงานนี้
ได้งานเพิ่นพระเวสมันทราชนะ เบ้ย ฟังเลยค่ะแม่ๆ เอฟซี ลูกชายเพิ่นสิเซาเพิ่นว่า
ย่างไกลดิ
ย่างไกล ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ เอฟซีทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้หนูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับ